ค่ะ สวัสดีค่ะ ทิปนะคะ จากร้าน M Japan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ รีวิวจากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเปิดจองค่ะ เป็นรถอ่าไถนะคะ ยี่ห้ออิเซกิ Sial สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็น สิบเจ็ด แรงโฟวินนะคะตัวรถกระทัดรัดนะคะ น่ารักสวยๆเลยค่ะ ก็มาพร้อมกับโรตารี่นะคะ ตัวนี้ยางดีทั้ง สี่ เส้นนะคะ พี่ๆยางดีทั้ง สี่ เส้นเลย แล้วก็อันนี้มีรอยข่วนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปล้างออกให้ อันนี้ รถชั่วโมงการใช้งานนะคะ เออเมียไหนเนี่ย ชั่วโมงการใช้งานประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ ตัวนี้ก็ห้องโดยสารนะคะ ค่อนข้างกว้างนะคะ ตัวนี้ห้องโดยสารสวยอยู่ ก็มีโครงนะคะโครงหลังคามาให้นะคะ ตัวนี้เผื่อลูกค้าอยากไปทำเพิ่มนะคะ เกียร์หลักเป็นสี่เกียร์นะคะ สามเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังค่ะ มี low high นะคะ พี ที โอ ปั่นได้สามระดับค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ตัวนี้โรตารี่ปั่นปรับได้นะคะ วางลึกวาง วางตื้นนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มี มีโรตารี่มาไปพร้อมนะคะ จะเป็นโรตารี่ขนาด หนึ่งจุดสาม เมตรนะคะ มาพร้อมกับตัวรถเลย ก็เป็นไฮดรอลิกธรรมดานะคะ ตัวนี้ไฮดรอลิกธรรมดานะคะ ยางดีสี่เส้นค่ะ เดี๋ยวที่พาสตาร์ทให้ชมนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ เป็นดีเซล ขับง่ายๆ ขับสองขับสี่นะคะ ปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้ ยกขึ้นนะคะ จะเป็นปรับสี่นะคะ ปรับตกลงจะเป็นขับสองนะคะ ก็ปกติรถญี่ปุ่นนะคะ เขาก็จะค้างไว้ที่ขับสี่ตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ ไม่ไม่ได้เหมือนแบบว่ารถบ้านเราอย่างเงี้ยที่จะปรับปั่นสองปรับสี่นะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ถ้าถ้าชายเนี้ยก็ก็วางไว้ขับสี่ได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ตัวนี้นะคะเป็นคันเร่งมือนะคะ เต่ากระต่าย มีกระจกมองหลังให้นะคะ เผื่อ เผื่อถอยหลังเผื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะมา เปิดอันนี้ อันนี้เปิด อันนี้ปุ่มนะคะสำหรับเปิดอ่ากระโปรงรถนะคะ เปิดกระโปรงรถ สีเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันค่ะ โซจิฮันแต่ คันนี้ก็สตาร์ทง่ายๆนะคะ เป็นอิเซกินะคะ อิเซกิดีเซลสามสูบนะคะ ตอนนี้ ถังน้ำมันอยู่ทางด้านหน้านะคะ แบตตัวนี้เป็นแบตเล็กนะคะ หกสิบห้า ไม่มีไอนะคะ โอเค เครื่องเดินนิ่มๆอยู่นะคะ อืมคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะคะ เป็นพวงมาลัย power ขับง่ายๆค่ะ ตัวรถเล็กกระทัดรัดนะคะ มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงค่ะ ไฟเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา มุย <laughs> โอเค ได้จะหมดนะไฟหน้าไม่ติดนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาใช้งานปกติ ที่ญี่ปุ่นก็หนาวแล้วนะคะ ก็มีนิดนึงใบตัดโรตารี่สวยนะคะ ตัวนี้ใบตัดโรตารี่สวยยกขึ้นลงหางยกขึ้นลงปกตินะคะ มีที่วางค้ำโรตารี่ให้นะคะ พี ที โอ ปรับได้นะคะปรับได้
単に。
อ่า มาพร้อมกับโรตารี่ขนาดเมตรสามนะคะ เมตรสามยางที่สี่เส้นนะคะ เป็น Bridgestone นะคะ ตัวนี้ โอเค โอเคค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามที่เพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ แปด นะคะ มรกตค่ะ หรือว่าเข้าไปจองได้ที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านจะอยู่ที่บ้านดงกลาง ตำบลผาสุก อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า นะคะ หน้าร้านเปิดทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ฝ่ายขายเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็สามารถจะส่งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ยังไงฝากร้านไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ทิปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ